สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวดวงกมลเอี่ยมประเสริฐค่ะและคนข้างๆดิฉันนะคะชื่อนายเดรนายรัตนาค่ะวันนี้นะคะพวกเรารับบทมาเป็นพิธีกรคู่ค่ะ
ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าการขนส่งเนี่ยมีทั้งหมดกี่รูปแบบ และแต่ละรูปแบบเนี่ยมีวิธีการทำงานยังไง วันนี้ไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเราเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ การขนส่งนะคะคือการจัดให้มีการเคลื่อนย้ายค่ะไม่ว่าจะเป็นบุคคลสัตว์หรือว่าสิ่งของนะคะโดยจะใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆค่ะและจะขนส่งจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะคะหากการขนส่งบุคคลนะคะจะเรียกว่าการขนส่งผู้โดยสารค่ะและหากการขนส่งสัตว์หรือว่าสินค้านะคะจะเรียกว่าการขนส่งสินค้าค่ะการขนส่งนะคะมีทั้งหมด5รูปแบบค่ะมีอะไรบ้างคะ
โดยจะมีการขนส่งทางบกค่ะ ทางน้ำ ทางอากาศ ทางราง และทางท่อค่ะ
1. การขนส่งทางบกเป็นการขนส่งที่ได้รับความนิยม ในองค์กรและหน่วยงานต่างๆ เนื่องจากมีความสะดวกสบายและเหมาะสำหรับการขนส่งสินค้าในรูปแบบผลิตภัณฑ์และทุกรูปแบบ มีสองลักษณะคือถนนและรถยนต์ส่งสินค้า ถนนมีสองรูปแบบ 1. ถนนส่วนบุคคล เป็นถนนที่มีเจ้าของ จะเปิดใช้งานเมื่อได้รับอนุญาตเข้าใช้ 2. ถนนสาธารณะ สามารถใช้งานได้ทุกคน โดยมีหน่วยงานรัฐและ ภาคเอกชนเข้ามาดูแลและรับผิดชอบ เส้นทางจะมีสองเส้นทางคือ เส้นทางในเมือง คือเส้นทางที่ใช้วิ่งในชุมชน 2. เส้นทางนอกเมือง คือเส้นทางที่ใช้วิ่งระหว่างเมือง
การขนส่งทางรถยนต์นะคะ จะมี 2 รูปแบบนะคะ คือ 1. การขนส่งผู้โดยสารนะคะ การขนส่งผู้โดยสารจะมีแบบประจำทางนะคะ เช่น การส่งนักเรียนหรือการส่งตามท่ารถเมล์นะคะ ส่วนการส่งแบบไม่ประจำทางนะคะ เช่น การเหมารถเพื่อไปยังจุดหมายที่ผู้โดยสารต้องการนะคะ 2. การขนส่งสินค้า คือ 1. การขนส่งแบบ dry shipment 2. การขนส่งแบบ milk run 3. การขนส่งแบบรวบรวมสินค้าจากผู้ผลิตหลายรายไปให้ลูกค้ารายเดียว 4. การขนส่งสินค้าจากโรงงานไปให้ลูกค้ารายเดียว 5. การขนส่งสินค้าจากผู้ผลิตหลายรายไปให้ลูกค้าหลายราย ข้อดีนะคะคือ 1. เป็นบริการที่สะดวกรวดเร็ว 2. เป็นการขนส่งแบบที่ถึงที่หรือ door to door นะคะ 3. สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ตามต้องการ ข้อเสียนะคะ 1. ค่าขนส่งแพงนะคะ โดยเฉพาะรถบรรทุกต้องมีน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ 2. บรรทุกสินค้าได้น้อย 3. อ่อนไหวต่อสภาพอากาศนะคะ เช่น ฝนตกหรือถนนตัดขาดนะคะ
2นะคะ การขนส่งทางน้ำ การขนส่งทางน้ำรวมถึงการขนส่งทางแม่น้ำและทางทะเล โดยทั่วไปการขนส่งทางน้ำจะใช้เรือสินค้าที่มีขนาดใหญ่ ขนส่งสินค้าได้ทีละมาก ๆ โดยเฉพาะการขนส่งทางทะเล ซึ่งการขนส่งทางน้ำต้องอาศัยโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ คือท่าเรือค่ะ
ท่าเรือนะคะเป็นสถานที่สำหรับจอดเรือเพื่อทำการขนถ่ายสินค้าและบริการตลอดจนผู้โดยสาร และยังเป็นสถานที่ที่อำนวยความสะดวกให้กับเรือที่เข้าใช้บริการด้วยค่ะ ท่าเรือนะคะมีหน้าที่สำคัญอยู่ 2 ประการนะคะ คือ 1. การให้บริการแก่ผู้โดยสารและสินค้า การศุลกากรเข้าตรวจคนเข้าเมือง 2. การให้บริการแก่เรือนะคะ เช่น การนำร่อง การลากจูงเรือ บริการกู้เรือ เสบียงอาหาร และการซ่อมเรือค่ะ
ท่าเรือที่ดีควรประกอบด้วยระบบอำนวยความสะดวกนะคะ 1. ท่าเทียบเรือและที่จอดเรือ 2. บริการเรือน้ำร่องและเรือลากจูง 3. โรงพักสินค้าหรือคลังเก็บสินค้า 4. อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการขนถ่ายสินค้า 5. บริการซ่อมแซมและบำรุงรักษาเรือ และ 6 นะคะ บริการน้ำจืดและเชื้อเพลิงค่ะ
ประเภทการขนส่งทางเรือนะคะ 1. การขนส่งสินค้าในลำน้ำเป็นการขนส่งสินค้าด้วยเรือไปตามแม่น้ำลำคลองทะเลสาบ ซึ่งโดยปกตินะคะเป็นการขนส่งภายในประเทศค่ะ 2. การขนส่งชายฝั่งทะเล เช่น การแล่นเรือจากชายฝั่งทะเลไทยไปยังชายฝั่งทะเลเขมรค่ะ 3. การขนส่งทางทะเล เป็นการขนส่งด้วยเรือระหว่างประเทศค่ะ ซึ่งการค้าระหว่างประเทศและของโลกมีการขยายตัวมากขึ้นจากสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยปัจจุบันการขนส่งทางทะเลนะคะจำแนกเป็นการขนส่งสินค้าเหลว การขนส่งสินค้าเทกองแห้ง และการขนส่งสินค้าทั่วไปค่ะ
ข้อดีของการขนส่งสินค้า ขนส่งสินค้าได้ครั้งละมากๆ ขนส่งสินค้าได้หลากหลายชนิด มีค่าขนส่งต่ำ มีความปลอดภัย ข้อเสียของการขนส่งทางน้ำนะคะ ความเร็วต่ำ มีข้อจำกัดเข้าถึงผู้ใช้บริการ มีต้นทุนขนถ่ายสินค้าที่ซับซ้อน และอ่อนไหวต่อสภาพอากาศค่ะ
การขนส่งทางน้ำเป็นการขนส่งที่มีค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด มักใช้สินค้าราคาต่อหน่วยไม่สูง มีปริมาณและน้ำหนักมาก เช่น ไม้ ซุง ทราย ข้าว เรือบรรทุกสินค้ามีระหว่างความจุสูงบรรทุกสินค้าได้มาก เหมาะสำหรับการขนส่งระยะไกล แต่มีความล่าช้าเพราะต้องเป็นแหล่งน้ำ แม่น้ำ ทะเล หรือคลองเท่านั้นค่ะ
การขนส่งทางอากาศนะคะก็จะเป็นที่นิยมของเศรษฐกิจแล้วก็สังคมของโลกมากค่ะเพราะว่าให้ความปลอดภัยและความรวดเร็วสะดวกสบายมากค่ะวิวัฒนาการนะคะเริ่มมาจากเครื่องร่อนเรือเหาะและบอลลูนค่ะแล้วพัฒนาเรื่อยๆมาเป็นเครื่องบินค่ะ คุณลักษณะของการขนส่งสินค้านะคะก็จะมีความรวดเร็วนะคะเพราะว่าขนส่งสินค้าได้รวดเร็วค่ะแล้วก็ความแน่นอนนะคะก็จะมีตารางบินที่แน่นอนค่ะส่วนผู้ที่มีบทบาทนะคะก็จะมีผู้ที่ส่งสินค้าค่ะแล้วก็บริษัทการบินค่ะแล้วก็ผู้ส่งมอบสินค้าค่ะบริษัทตัวแทนค่ะและศุลกากรค่ะ
ปัจจัยการเลือกลักษณะสินค้าทางอากาศนะคะ คือ 1. ลักษณะสินค้าค่ะ คือสินค้าเสื่อมสภาพได้ง่าย เช่น ดอกกล้วยไม้ค่ะ 2. นะคะ ลักษณะความต้องการ คือสินค้าจำเป็นต้องใช้ระหว่างฉุกเฉิน เช่น ยารักษาโรคค่ะ 3. สินค้าที่ต้องลดปัญหาในด้านต่างๆ เช่น สินค้าแตกหัก เสื่อมสภาพ สูญหาย 4. ลักษณะของตลาด บางภูมิประเทศไม่ได้อยู่ติดทะเล อาศัยอยู่บนเกาะ จึงจำเป็นต้องใช้การขนส่งทางอากาศเป็นหลักค่ะ
ประเภทของสินค้าที่ขนส่งทางอากาศนะคะ มีทั้งหมด 7 ประเภทค่ะ คือ 1. สินค้าทั่วไปค่ะ 2. สินค้าที่เน่าเสียได้ง่าย 3. สินค้าอันตรายค่ะ 4. สินค้าที่มีราคาค่ะ 5. สินค้าแบบด่วนพิเศษค่ะ 6. สัตว์ที่มีชีวิตค่ะ และ 7. การขนส่งศพค่ะ
เส้นทางการขนส่งทางอากาศนะคะมี 2 แบบคือ 1. เส้นทางการบินน่านฟ้า 2. เส้นทางบนพื้นดิน แบ่งเป็น 2 ส่วนคือ ทางขับ แท็กซี่เวย์ ทางวิ่ง รันเวย์ค่ะ
ท่าอากาศยานที่สำคัญนะคะ มี 6 ท่าอากาศยานค่ะ คือ 1. ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ 2. ท่าอากาศยานภูเก็ตค่ะ 3. ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ 4. ท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ 5. ท่าอากาศยานขอนแก่นค่ะ 6. ท่าอากาศยานอู่ตะเภาค่ะ
การขนส่งทางอากาศนะคะ มีข้อดีคือ 1. การขนส่งที่รวดเร็ว 2. มีความปลอดภัยสูง 3. มีการจัดส่งที่ตรงเวลาและแน่นอนค่ะ ต่อไปจะไปกันที่ข้อเสียนะคะ คือ 1. อ่อนไหวต่อสภาพอากาศค่ะ 2. จำกัดน้ำหนัก 3. ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่การขนส่งทางรางหรือว่าการขนส่งทางรถไฟ เป็นวิธีการหนึ่งที่เคลื่อนย้ายบุคคลและสิ่งของเคลื่อนที่ไปได้ไกล และมีต้นทุนการขนส่งที่ต่ำมีความปลอดภัยจากอุบัติเหตุสูงมากกว่าการขนส่งประเภทอื่น เพราะเคลื่อนที่โดยรางที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะนั่นเองค่ะ การขนส่งทางรถไฟนะคะ เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ แต่ถ้าเทียบกับไทยแล้วนะคะ อยู่ในสมัยของรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีเส้นทางสายแรกคือ กรุงเทพอยุธยา มีระยะทาง 21 กิโลเมตร เส้นทางสายที่ 2 คือกรุงเทพสมุทรปราการ มีระยะทาง 71 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับรถไฟ 1. รางรถไฟ เป็นเส้นทางที่ใช้ในการขนส่งสินค้า และรับส่งผู้โดยสาร 2. สถานีรถไฟ เป็นจุดจอด แวะพัก เปลี่ยนขบวนและมีการรับส่งผู้โดยสาร และมีการขนส่งสินค้า 3. รถจักร เป็นยานพาหนะเครื่องล้อที่ออกแบบให้มีการเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ 4. รถพ่วง เป็นรถหัวลากที่มีกระบะบรรทุก ต่อกับอุปกรณ์ลากจูง และมีการนำขนส่งสินค้าค่ะ
ประเภทของรถไฟหรือที่เรียกว่ารถจักร รถจักรที่นิยมใช้จะมีทั้งหมด 3 ประเภท ประเภทที่ 1 รถจักรไอน้ำ เป็นรถไฟยุคแรกที่ใช้กลไกขับเคลื่อนด้วยแรงดันไอน้ำผลักดันให้ล้อรถหมุนและทำให้รถเคลื่อนที่ ประเภทที่ 2 รถจักรดีเซลไฟฟ้า เป็นรถจักรที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานจากเครื่องยนต์ดีเซล ประเภทที่ 3 รถจักรรางไฟฟ้า เป็นรถจักรที่สามารถขับเคลื่อนได้ตนเองโดยใช้พลังงานไฟฟ้า โดยไม่ต้องพึ่งหัวรถจักรในการขับเคลื่อน วันนี้เราจะพูดถึงประเภทของตู้พ่วงมีทั้งหมด 3 รูปแบบคือ เช่น รูปแบบที่ 1 ตู้พ่วงแบบ ปิด จะใช้สำหรับบรรทุกสินค้าที่เน่าเสียง่าย และไม่อาจทนต่อสภาพอากาศที่เลวร้ายได้ ตัวตู้ชนิดนี้จะปิดทุกช่องทาง ประเภทที่ 2 ตู้แบบเปิด เป็นตู้ที่ใช้บรรทุกสินค้าที่ไม่เน่าเสียได้ง่าย และ ทนต่อสภาพอากาศได้ ประเภทที่ 3 ตู้รถเฉพาะกิจ ใช้สำหรับ บรรทุกสินค้าเฉพาะอย่าง เช่น รถโบกี้ รถบรรทุกน้ำมัน เป็นต้น วันนี้เราจะพูดถึงข้อได้เปรียบทางการขนส่งทางรถไฟ 1. ประหยัด เพราะสามารถขนส่งสินค้าได้หลายชนิด 2. รวดเร็ว เพราะสามารถส่งได้ตรงต่อเวลาที่กำหนด 3. สะดวก เนื่องจากมีตู้ที่เหมาะสมกับสินค้าแต่ละชนิด 4. ปลอดภัยเมื่อเทียบกับเส้นทางอื่น 5. ขนส่ง สามารถขนส่งได้ทุกสภาพอากาศ ส่วนข้อเสียเปรียบทางด้านการขนส่งทางรถไฟ ได้แก่ 1. หน้าการขนส่งสินค้าไม่สามารถ ขนส่งไปที่ ขนถ่ายสินค้าได้ 2. ความยืดหยุ่นมีน้อยเนื่องจากเส้นทางตายตัว 3. ความคล่องแคล่วน้อยกว่าสายอื่นเนื่องจากกฎระเบียบเยอะ 4. ไม่เหมาะกับผู้ขนส่งสินค้ารายย่อยหรือปริมาณน้อย
การขนส่งทางท่อนะคะ คือระบบการขนส่งที่มีลักษณะเฉพาะ เนื่องจากสินค้าที่ต้องขนส่งต้องอยู่ในรูปแบบสินค้าของเหลวตลอดเวลา บริเวณที่ไหลผ่านท่อจะต้องมีความชันไม่มากเกินไป เพื่อให้ของเหลวไหลผ่านไม่ย้อนกลับมานะคะ และไม่มีการขนส่งเที่ยวกลับ สินค้าที่นิยมขนส่งได้แก่น้ำมันดิบ ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม และก๊าซธรรมชาติค่ะ
อุปสงค์ของการขนส่งทางท่อนะคะ มี 5 รูปแบบคือ 1. การขนส่งน้ำมันสำเร็จรูปและน้ำมันดิบ 2. ก๊าซธรรมชาติ 3. ถ่านหิน 4. สารเคมีอื่น ๆ และ 5. สินค้าประเภทอื่น ๆ ประเภทของระบบทางท่อนะคะ มี 3 ประเภทคือ 1. ท่อรวม 2 คือท่อส่ง และ 3 คือท่อกระจาย ระบบขนส่งทางท่อและเส้นทางการขนส่งทางท่อมี 2 ลักษณะนะคะ คือ 1. ท่อที่ใช้ในการขนส่งก๊าซธรรมชาติ และ 2 คือท่อที่ใช้ในการขนส่ง น้ำมันค่ะ
การขนส่งทางท่อ การขนส่งแบบไปลาย หรือการขนส่งโดยใช้ระบบท่อนั้น มักเป็นการขนส่งระบบท่อ มักจะแตกต่างในการขนส่งรูปแบบอื่น ๆ คือ อุปกรณ์ที่ใช้ในการขนส่งไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่ ซึ่งเส้นทางในการขนส่งนั้นอาจจะอยู่บนดิน ใต้น้ำ หรือใต้ดิน ขึ้นอยู่กับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของแต่ละประเทศ ประเทศแรกที่ใช้ในการขนส่งทางท่อคือ สหรัฐอเมริกา เป็นการขนส่งน้ำมัน แต่สำหรับประเทศไทยนั้นก็มีการใช้งานการขนส่งในรูปแบบนี้เช่นกัน โดยการใช้ระบบท่อสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติค่ะ
แบบผู้ประกอบการมี 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบที่ 1 คือ ผู้ประกอบการการขนส่งทางท่อเท่านั้น รูปแบบที่ 2 คือ เจ้าของสินค้า และสร้างท่อสินค้าเพื่อส่งสินค้าของตนเอง
อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการขนส่งนะคะ ได้แก่ท่อหรือสายท่อที่แบ่งเป็นท่อหลักและท่อย่อยค่ะ
การขนส่งทางท่อในประเทศไทยมี 2 รูปแบบนะคะ คือ 1. น้ำมันสำเร็จรูป 2. ก๊าซธรรมชาติ
ข้อดีของการขนส่งทางท่อนะคะ คือประหยัดต้นทุนในการเคลื่อนย้ายสินค้า สามารถขนส่งได้ทุกสภาพอากาศ มีความปลอดภัยสูงจากการสูญหายและถูกลักขโมยนะคะ ข้อเสียนะคะ สามารถขนส่งได้แค่เฉพาะสถานะที่เป็นของเหลวและก๊าซเท่านั้น มีต้นทุนในการวางระบบครั้งแรก การตรวจสอบหาจุดบกพร่องนั้นหาได้ยากค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการขนส่งทั้ง 5 รูปแบบ ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมคะว่ากระบวนการขนส่งแต่ละรูปแบบมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร
หวังว่าทุกคนคงได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ
ขอบ